สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเออร์นะฮะตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ในมินิเกมที่ชื่อว่า Bed War นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับใครบ้างครับ
ครับครับผม
ฮะ
กับ First Oxygen ครับผม
อ่า
มี สิบสอง time กับ First Oxygen โอเค
โอเค
โอเคครับอันดับแรกคือเราต้องต่อไปเอา เพชรก่อนอัปเกรดเหมือนเดิม
จัดไปครับ
อันดับแรกครับผมเราต้องแลกอาวุธก่อน
เออผมลืมแลกอาวุธเลยทำไมผมลืมไปด้วย
<laughs> เดี๋ยวพี่บุกเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่แลกไปช่วย
เดี๋ยวผมทำบล็อกก่อนแล้วกัน โอเค ถึงเวลาต่อไปกลาง
เฮ้ยขาดทองนิดเดียว อือเยี่ยมไปเลยนะครับ เยี่ยมไปเลยนะครับนาทีนี้นี่
อ่ะฮะ ต่อไปแล้ว
เอได้ดับ ไป
ผมรัวๆเลย
ลุย
รู้สึกว่าบล็อกมัน
อ้าวเราอยู่สีเขียวล่ะ
โอเค
นี่เราแพ้สีเขียวเราไม่ต้องมาอยู่สีเขียวล่ะ
<laughs>
เราแพ้สีเขียวมาอยู่สีเขียว
อืม
ว่าจะ แต่ว่าอะไร
ไปแล้ว
โอเค
อ้าวแลก
วัดขาที่เราต้องชนะไง
วาร์ปอีก
ปิดหลุมไว้
หนึ่งเอเมอรัล
ปิดหลุมแป๊บ โอเค เยี่ยมครับ ผมควรทำไงดี
อ่าควรเอาเอเมอรัลกับฐานครับ
ผมไม่มีมอรัลสักอันเลย
<laughs>
เพราะฉะนั้นเราเกรียนดีไหม
โอเคงั้นผมเอากลับเอง กลับเอง
เกรียนน้ำเงินแป๊บ
มาถูกทาง
เตียงเตียงคนอื่นมาก
โอ้ โอเค
ให้ผมการเตียงตัวเองก่อนดีกว่าเตียงเราไม่มีใคร
อ้าวแล้วทำไม
ไม่ต่อมาวะ
อ๋อ อ้าวเหรอมันต้องเว้นเว้นไว้บล็อกหนึ่งเหรอ
โอเครอมันต่อมา
อ๋อ
อะไรอะ
อ๋อพี่แหลก เพราะว่าทำไมต้องวางบล็อกไม่ได้
เหลืองมาฟาร์มมาล่อตรงกลาง ช่างมันครับ
ตามกลางได้หรอพี่
ฮึบโอ๊ยเอ้าโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแหลก <laughs> โคตรแหลก โคตรเกรียนบอกเลย
โคตรแหลกโคตรเกรียน
เหลือง
เออผมแบบจะตกตายแล้วไม่ตายเฉย ผมนี่เกรียนเตียงเลยนะ โอเค
<laughs>
เตียงนี้ถ้าเกิดทุบแล้วต้อง
ถือเป็น
ไอ
ต้องไล่ฆ่าคนครับ มองด้านขวาจะมีเลขสามอยู่
ไอเอา ถ้ามันเก็บเตียงคืนนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้นี่ครับ
มันเก็บเตียงคืนแล้วครับเมื่อกี้
เอา
นี่ไงล่ะ
เตียงเก็บเตียง เก็บเตียงคืนได้หรอม
ผมเห็นมันเป็นไอเทมเด้งไง
รู้
แล้วผมก็คิวไปหนึ่งตัว อีอี
มีเก็บเตียงคืนด้วยเพิ่งรู้
เมื่อกี้เห็นเลย แบบทุบเตียงแล้วเตียงมันเด้งออกมาไง เป็นไอเทม ก่อนนะ
ก่อนนะ
น้ำเงินเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จผม
ลาก่อย <laughs> น้ำเงินเหลือสองตัวฮะ
<laughs> ไม่น่ารอด ผมบอกเลย เดี๋ยวต้องไปฟาร์มคิวแบบ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อืม เมื่อกี้มาซ่ากับผม น้ำเงินบอกกูทำอะไรให้เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ย สีเหลืองตายแล้วพี่ผมเหลืองแล้ว
อ๋ออ๋อเยี่ยมเลย
เออเออนี่ทีมเราจะโชว์โหดใช่ไหมเนี่ย
โอ้ เกือบตก โอ้ยตก บล็อกมัน
เอ ว่าเราต้องการการโดนล้างแค้นแล้วแหละ
เฮ้ยพี่กันอยู่
<laughs> ระวังแดงนะครับแดงมันเอา
พี่อยู่ฐานอยู่เนี่ย
ให้มาสิจ้าหนูมาสิมาสิมามามาดวล pickaxe กันอ่ะตายไปเถอะตายไปเถอะเออหมดหมดหมดหวังแล้วหมดหวังแล้วตายตายตายเออตายเอ้าถ้าตายแล้วได้ของด้วยเหรอครับ
ใช่พี่ถ้าเกิดตายแบบไม่ใช่การตกตายจะได้ของพี่
อ๋อโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มาเพิ่งรู้ว่าเนี่ย เฮ้ยแดงแดงเดินผ่านหน้าแดง
เฮ้ย
ทำไงดีวะอ่ะเก็บของทำของเพชรรอบเดียวเลยแล้วกันนะจะได้ดูแบบอลังการ
เฮ้ยแดงมันโหดได้ไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นะฐานฐาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวอ้าวอ้าว
นี่พี่แหลกหรือว่าแดงมันแดงมันแฮก
วัดแดงมันโหดที่หนักนะ
น่าจะพี่แหลกมั้ง
เอ้ยแดงแดงเอาแดงแดงเหรอมึงแดงเหรอ
คือมันมันตีอยู่ใต้มันตีอยู่ด้านล่างเว้ยแล้วมันแบบพี่อยู่ข้างบนอ่ะเข้าใจปะ
แดง โอ้
แต่พี่ตีมันไม่โดน
แดงมันสร้างฐานอย่างหรูหรา
มันหันหลังให้พี่อ่ะแล้วมันก็ตีพี่รัวๆ
เอ่อ ไหนดูซิดาบ ใช้เป็น ทองแปดก้อนก็น่าจะโอเค น้ำเงินพังแล้วครับเหลืองเหลือหนึ่งตัวใช่ไหมเดี๋ยวผมไปจัดการเหลืองแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เปิดทางฆ่าสีแดง
โอเคฮะ เรา
เออเอาเขียวตก
เอาจริงๆบุกสีแดงได้เลยนะถ้าเกิดจังหวะสีแดงมากลางอ่ะต้องมีคนแอบไปอ่ะ
ผมเองพี่ใจเย็นนะ
อ่ะฮะ
แต่ไม่มีใครแอบไง
เดี๋ยวผมเนียนก็ได้เอาไหม
ด้านข้างอ่ะด้านข้างอ่ะด้านข้างด้านข้าง
แล้วเหลืองไปแอบไหนวะครับ
ว่ามันต้องแอบสักที่หนึ่งที่มันแบบ
เอ่อ เหลืองตายแล้วครับ
อ้าวตาย
เอาตาม จบเลย
โอ้กรรม มียา speed ด้วยเหรอมียา
ทอง
speed ด้วยอือหืออือหืออื้อหือตีมันไม่โดน โดนอยู่รอบเดียวมันตีผมโดน
โอ้
ตัว
สองเด้ง
ตัวตัวเดียวกับผมเลยผมก็โดนตัวนั้นอ่ะ
ตัวนั้นมันดูโหดมาก
ใช่ตัวนั้นมันดูโหดมากแล้วมันก็กำลังจะวิ่งมาหาเราอ๋อไม่ไม่วิ่งมาเว้ย
เออ
แค่วางบล็อกดัก
เอดีแล้ว
โอเคอยากได้ทองอยากได้ทอง โอเคเท่านี้ก็ได้วะ
มันวางบล็อกดักไว้ให้เราไปกลางครับ
เอ่อเอาอะไรดีวะยิง เอาเดี๋ยวผมแลกอะไรของผมวะเนี่ย ให้ตายเถอะแลกบันไดมาทำไม อย่างนี้แล้วกันนะ
ทองอยู่ใน นู่นด้วย แลกบันได
<laughs> มาติดแบบนี้เลยแล้วกันนะ จัดไป อืมผมรู้สึกแค้นสีนั่นมาก
รู้สึกอยากฆ่าสีแดงมาก
รู้สึก
ใช่ใช่
ก็สีแดงมาก
ล่อมันเลยครับ
เดี๋ยวผมต้องไปเอาของอัปเกรดกันดีกว่า
ผมเอาลูกไฟมาแล้ว
ไปเราลุยกันเลยดีกว่า
ไปนี้
มันจะเดินต่อไปใช่ไหม
แดง แดงแดงแดงไปแล้วแดงไปแล้วแดงไปแล้ว
ยิงไปตรงนี้เอาเดี๋ยวคลิกขวานี่หว่าโอ้โคตรเซ็ง
แดงไปแล้ว
พี่
เลย
ไม่อยู่แดงไม่อยู่แดงอยู่
วะ
มันไปฟ้าตัวหนึ่งนะครับระวัง โอ้ใครทิ้งมาล่อทิ้งไว้ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผม เบรกก่อนดีกว่า
เอ้ยมันตีผมโดนได้ไงอ่ะ
เอา
เฮ้ย
เฮ้อ
มันตีผมโดนได้ไงอ่ะผมปิดบล็อกไปแล้วอ่ะ
ตีตีอะไรพี่
มันตีพี่โดนเลยคือพี่ปิดบล็อกดักมันไปแล้วอ่ะดักดักตัวพี่กับมันแล้วอ่ะแต่มันตีพี่โดน
เปล่า แหลกหรือเปล่ามีโอกาสแหลกนะ
นักหรือเปล่าครับเนี่ยอาจจะใช่นะ
ไม่น่าใช่นะเพราะว่าเมื่อกี้พอตีสักพักหนึ่งมันก็ทุบบล็อกออกแล้วมันก็ตีต่อ
หืม
เมื่อไหร่ผมจะหาย
เฮ้ยแดงมาแดงมาโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยของกูโอ้โห มึงโหดไปไหม ฮะ
แดงตายครับ
โอเค
โอ้ของผมมีคนเออเออตายแล้วมันได้ของนี่มาอ่าใช่ใช่โอเคผมเก็บไว้ทันนี่แหละ
นี่ emerald นี่ emerald
เดี๋ยวงั้นไปฟาร์มอีกสักสองก้อนทำเกาะ น่าจะโอเคนะ
ผมต้องเอาที่ขุดดีกว่าเดิมไปครับเพราะว่าเมื่อกี้แดงมันกันข้างในเป็นในนั่นแล้ว
อืมข้างในเป็นไม้เหรอครับ
แดงเขา
ถ้าเป็นไม้นี่เราทำไงครับ
ไม่ใช่ถ้าเป็นไม้มันมีให้มันมี
ซ้ายมัน
diamond axe ให้ครับขวานขวานเพชรมีขวานเพชรให้แลก
ขวาเนี่ยไม่ขวาเลยพี่
แต่ด้านในมันเป็นนี่นี่ไอ ของอะไรนะ บล็อกบล็อกไอ้นั่นอะ บล็อกจากไอเออไม่ใช่ดิ
เปลี่ยน อะไรอะ
จากไอโลกเอ็นโลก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  Ender Dragon อะ
อ๋อเอ็นสโตน
อืมอืมโอเค
ใช่ใช่ใช่ End Stone
เยี่ยม
จำชื่อมันไม่ได้เหมือนกันก็เลยเรียก
อย่างนี้แล้วกันผมชุดหรูหราไหม
<laughs> เอ้ย ชุดดูเรา
เราต้องชุดก่อนอื่นชุดต้อง permanent แบบสุดก่อน
เราเราต้องไปหาชุดเพิ่มใช่ไหม
เออ โอเค เอาไงดี
เอ้ยเมื่อกี้เห็นอ๋อลืมไปผมเก็บ
มันเห็นผมใส่ของโหดเดี๋ยวมันก็กลัวเองหรือเปล่าวะหรือมโนไปเองวะ
น่าจะมโนไปเอง <laughs> ต้องรอดูก่อน
เอ๊ะ
ไอ้มันก็มีโอกาสนะพี่มันคือวิทยา
แบบกางเกงเพชรเลยนะ
เอ้ยผมนี่ไปแล้วครับผม ลุยแล้วครับ
เฮ้ยนายเราของโหดเราอัดมาเต็มบอกเลยนี่
เราอัดมาเต็มแต่มันปิดทางเรียบร้อยแล้ว <laughs> เฮ้ย
เอ้ยจัดไป
อัดมาเต็มแต่ผมมีแค่ pickaxe อันเดียวให้ให้ตายเถอะ
แดงอยู่หลัง แดงอยู่หลังตัวนึง เฮ้ยแดงวิ่งไปฐานคนนึงแดงวิ่งไปฐานคนนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายละเฝ้าฐาน
เฮ้ยเฮ้ยเอาไงอ่ะ ผมอยู่
เดี๋ยวผมลงต่อไปแดงครับ
โอเคโอเคโอเค
โอเค
เฮ้ยมันปิดหน้าตัวเอง
ลงไปแล้ว
เขาเรียกว่าตุยหลังตุยหลัง
เรียกว่าดักสองทาง
ตุยตูดตุยตูดตุยตูด
หืมไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่ตรงนั้นนั่นเองลงไปเนียนแป๊บเนียนแล้วก็เกียน
ตรงนั้นนั่นเลย เห็นแล้วก็เกลียนด้วย
อะไรก็ได้ ได้หมดถ้าสดชื่นนี่มันโดนผมแน่
แต่ระวังลื่นถ้าสดจัด
โอเคผมคิดว่าผมเนียนครับจังหวะนี้หรือเปล่าวะ
ผมคิดว่าผมไม่รู้ว่าเนียนหรือเปล่าแต่จะไป แดงอยู่ เอ่อเกาะเหลือง
นี่ไงผมเนียนผมบอกเลยนะ
ตัวหนึ่ง แดงอยู่
อย่างนี้อย่างอย่างนี้อย่างนี้โอ้โหโอ้โหโดนผมโดนกระหน่ำผมโดนลุมโอเค
เจ็ดเคเอ้ยงั้นผมฆ่าเลย ไล่ฆ่าเลย งั้นผมไล่ฆ่าอีกตัวหนึ่งเลย
ให้ยิงลูกไฟมาฐานเรา
<laughs> ความเนียนเป็นของผมครับผมบอกเลยนะ
เรียนเหมือนเรียนมา
<laughs> ทำนี่เดี๋ยวทำเซียนเออ
โอเคฮะเหลือตัวเดียวเอ้ยเหลือสองตัวฮะ
โอเคครับ จัดมาเด็ดจัดมาเด็ด
ฆ่าไปแล้วตัวหนึ่ง
อ่าสีไหนวะสีแดง
เดี๋ยวผมเป็นสายแบบ
เอ้ยแดงอยู่ไหนผม
มัน แต่ขยายบ้านแล้วกัน
โอเคแดงอยู่นั่น มันอยู่ฐานสองตัวครับตัวหนึ่งเกงเพชรนะระวัง
โอเคฮะ ผมมองไม่เห็นผมปรับเอ่อ
ผม
F ไอ้ render distance ไว้น้อย
ผมกะไปตีมันตกอย่างเดียวพอไม่ต้องการอะไรมาก ผมมีธนูครับ
อะไรบ้างเฮ้ยแดงอยู่ฐานเขียวคนหนึ่งอ่ะกำลังมาไอ้ฐานน้ำเงินคนหนึ่งอ่ะกำลังมากลาง
เออ
กำลัง
ตาย
ตอนนี้
มากลางด้วยโอเคมันอยู่ฐานมันครับผมเห็นมันอยู่
ตายตายแดงเลยหนึ่งแดงเลยหนึ่ง
มันกำลังวิ่งไปฐานน้ำเงินครับหรือเปล่าวะไม่ได้วิ่งเลยนี่แบบลงไปแบบโอ้จดยิงโดน
เจ้า ตั้ม
<laughs> โหดไปไหนเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไล่ค่าให้ <laughs> ขอเปลี่ยนของก่อน
ถ้าถ้า อย่าให้มีธนูกลับนะเว้ยบอกเลย
มา
อย่า
เราได้ของใหม่ละเราได้ดาบเพชรละ
โอ้ทางนี้ทางตันนี่มา
ทางตันนี่เขาแจกรถเบนซ์นะนะ
หืม
เยี่ยมไปเลยมุกนี้รู้สึกเล่นบ่อย
อันนั้นคุณตัน
<laughs> ตันนี่เขาแจกรถเบนซ์เลยนะเนี่ย
มุกนี้รู้สึกมอนเล่นบ่อยมาก
ตัน ตึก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 
อันอยู่ไหนครับตอนนี้ ฐานไหนเอ่ย
ผมไม่รู้เลย
เราต้องไปฐานน้ำเงินแล้วก็อ้อมไปฐานแดงใช่ไหมครับ
เฮ้ยมันอยู่ฐานน้ำเงินครับมันอยู่ฐานน้ำเงินผมซุ่มมันอยู่
เอางั้นผมฆ่าเลยแล้วกันครับ
นี่นี่รวมด้วยช่วยกันรวมด้วยช่วยกัน
โอ้โหเอา
เจเจไปครับผม
ฮะ
เอาทุบเตียงแล้วเหรอ
โอเค
ทุบเตียงแล้วครับ
ผมผมเป็นคนเดียวที่ไม่รู้ว่าทุบเตียงเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่
<laughs> เอ้าเพิ่งรู้ล่ะ
ผมเพิ่งรู้ตอนนี้เลย
ก็ถึงได้บอกครับมันเหลือตัวเดียว
อืมนะ
โอ้
โอเคฮะ
จีเลย
ปิดคลิปครับ
โอเคครับ
เฮ้ยสิบนาทีเองนะอีกรอบไหม
อ่าต่อไหมล่ะ
ไปไหน
เดี๋ยว อ่าอีกสักตาก็ได้นะ
โอเค
เพิ่งสิบนาทีเองครับ โอเคจัดไปอืมตาเดียวมันไม่มันต้องนี่ตานี้
โอเค
ใหญ่
เลยเฮ้ยด่านใหม่ด้วยดี
ด่านทะเลทราย
ต้นมะพร้าว
เอ้ย โอ้โห รู้สึกอยากกินมะพร้าวเลย
<laughs>
<laughs> เอาน้ำมะพร้าวมาล้างหน้า
นั่นศพใจเย็นนะนั่นศพ
เดี๋ยวนะ
ยังไม่ก่อนเลย
อืม โอเคสิบวิจัดไป นี่โอ้ยไอ้นี่บังหน้า
ผมเจอกล้วยด้วยครับ
ไหนวะครับ
ไปครับ
<laughs> ถ่ายรูปเอ้ยแคปรูปไม่ทันอ่ะโอ้เสียดาย จะแคปรูปกับกล้วยซะหน่อย
ฟาร์มแป๊บ อ๋อเอาเลยดีวะเอาเลยดีวะ เอาเลยดีแลกของเลยดี
เอาบล็อกก่อนดีกว่าแล้วก็
อ้าวผมเอาบล็อกผิดมา
อ่ะบล็อกโอเค
เดี๋ยวผมต่อไป
อ่ะไหนๆก็เอาบล็อกผิดมาเอา sandstone มาก็กันเลยครับรออะไรล่ะ
พอ ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
ปึ๊บ
ขอทองอีกสักหน่อยได้ไหมพอไปลุกกับเขาได้โอเคเยี่ยม
ได้ผม
จัดไป
ได้กันนะ ไปเอาเพชรเหมือนเดิม
เราไม่ต้องแลกอาหารก็ถือว่าเรื่องที่ดีครับ
ปกตินี่แลกอาหารทีนี่แบบโอ้โหเสีย ได้ไปฟรีๆก่อน
เสีย แลกอาหารพี่ว่าเสียเวลานี่ เอาไปไหนดีไปข้างเหรอไม่มีใครไปกลาง
อ้าวเราอยู่สีเหลืองล่ะนี่เราสายเหลืองอะเนี่ย
ใช่
หืม
รถสายเหลือง
<laughs>
ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
คุณตอบเลยแล้วกันนะ อ่ะโอเคไปเลยแล้วกัน
เอาไปตกเบ็ดเหรอครับ
หืม <laughs> มันมีไอ้น้ำให้ผมตกไหม เดี๋ยวนี้
<laughs>
เบ็ดเลยนะ อ่า เดี๋ยวผมเอาของเก็บไว้ในกล่องดีกว่า
ไปไปครับ ต่อแบบรัวๆไปกลาง
เอาแบบดิจิตอลแบบ
อ๋อดิจิตอลโอ้โหขึ้นบน
เออ
อืม
<laughs> อ๋อถ้าสูงเลย
เป็นวิธีได้เปรียบพี่ไม่รู้หรอ
อ๋อมันต้องต่อบล็อกขึ้นบนก่อนใช่ไหมถึงจะมาหาเราได้
แล้วก็เยอรมันฟัดพี่
ผมว่ามันขึ้นบันไดมันก็ถึงแล้วนะ เอาแล้วใครมาแย่งเก็บไอ้นั่นมึงอย่ากลับฐาน
เฮ้ยเจอสีเขียวเฮ้ยเจอตัวเดิมอีกแล้วว่ะ
อ๋อนั่นไงเป็นน้ำครับเดี๋ยวผมไปตกปลาแป๊บแต่ว่า
ไหนอะ
เจอคิงวานวาดานิสวาดาไน
ตกเบ็ดเนี่ย อื้อ โอเค
เฮ้ยพี่เต้สีเขียวโจทย์เก่า
อีกแล้วอะ โจทย์เก่าครับโจทย์เก่า
อ่าอ่า เขียวมึงอยากได้อยากโดนใช่ไหมได้ได้ได้
โจทย์เก่า
โจทย์เก่าคนเดียวฮะคือตัวสุดท้ายที่เราฆ่า <laughs>
โจทย์เก่าอยู่คนเดียว
อีหนูอีหนูเอาไหมล่ะ <laughs> ดาบพี่โหดกว่าอย่ามาซ่ากับพี่
เฮ้ยซึ่งเขาตายไปแล้ว
เอาแล้วทำไมผมไม่ได้ของมันวะครับ
ถ้าเกิดมันไม่มีของอยู่ในตัวมันก็
มันไม่มีของเลยป่ะครับ
ไม่ได้ของพี่
ผมว่ามันวิ่งวนอยู่ตรงกลางนานนะมันไม่มีของเลยเหรอ
งั้นมันมีดิเพราะว่ามันเมื่อกี้มันเพิ่งฆ่าผมไปอะ
เอ้าไม่ได้ของเลย
อ้าวงงแล้วครับผม
พี่อันนี้พี่ฆ่ามันตกเหวปะ
ไม่ค่าบนนี้เลยครับโอ้เดี๋ยวมีแค่ pickaxe อย่ามาซ่าอย่ามาซ่า โอ้โหเดี๋ยวดาบดาบแม่งแรงโอ้โหโอเคอ้าวอ๋อผมได้ของแล้วแต่มันไม่มี emerald ผมนึกว่าอ๋อ emerald ต้องซ่อมเครื่องก่อนเปล่าครับหรือยังไงอ๋อ start spawning in สี่สามสองหนึ่ง
อ๋อ ม่อน
โอ้โหแม่งโอ้โหตายเลย
เชียร์เชียร์นี่เอาไว้สำหรับตัดขนแกะใช่ไหม
ใช่
อ๋อเหรอพี่เพิ่งรู้ไอ้ตาตาที่แล้วพี่มีพี่ก็ลืม ลืมใช้ ก็ว่าทำไมมันขุดช้าๆวะ
ว่าเอ้ยสีเขียวมาสีเขียวมาทันเรา
โอ้โหเชนี่เชนี่มึงเอาอะไรละจะเอาไหมล่ะ
เฮ้ยฆ่าดิครับรออะไรล่ะ
อืม
โคตรซ่ามีแค่ pickaxe ไม้อะ จะไล่ฆ่าแล้ว
เขียวมันเอาอะไรจะเอาใช่ไหม
แต่ว่า เขียวซ่าเขียวซ่าตาลิบัน
เขียวซ่าตาลิบัน
อยาก อยากได้อยากโดน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกแปลกๆเขียวซ่าตาลิบัน
เฮ้ยผมไม่ได้พูดถึงใครนะ
ผมไปเกียนเตียงมันแป๊บกล้าซ่ากับทีมกูใช่ไหมฮะ
โอ้หนึ่งหนึ่ง emerald ได้ speed สี่ห้าวิโอเค
โอ้โอ้โหมันเห็นมันเห็นโอ้โหแม่งกางเกงเหล็กไอ้เบนเอ้ย
อู้
มันเอาไม้มาคุมเลยวะครับ
ไม่คุมผมว่า
ไม้คุมเราต้องหา
ขวาน
เอ่อทองให้ครบสิบสองครับถึงเราจะจัดการมันได้
โอ้โหสิบสองเลยนะครับ เอาเหลืองมา
ใช่ครับ
ได้ขวานมาอันนึง
ครับเหลืองมา
เอ้ย
เอาเหลืองทีมเราโอ้เมาการาว
มีสี่มีทองสี่นะครับ ต้องไปตีต้องไปตีเตียงให้แตกสักเตียงก่อนนะครับแล้วเราก็ยึดพื้นที่
อ่ะฮะผมกำลังเล็งสีเขียวอยู่ครับณจุดๆนี้
แต่เราต้องขโมยพื้นที่เขา
เราต้องจัดการสีเขียวก่อนครับที่ไอ้คิงมันโหด
โอเค มาดิมาดิมาดิไปแลกของมาใหม่นั่นนูเอาจะ
โอเคได้เพชรมาห้า
โอ้ตกตายโคตรน่าจะฮาเลย
แก ไม่เขียว
เอาไปอัปเกรดอะไรก่อนเปล่า
อ่าพี่เอาแบบพี่เอาใส่มาในกล่องเลย
โอ
โอเค
เดี๋ยว
โอเคโอเค
โอเค
มันขโมยเพชรเราไปผมยอมไม่ได้
ยอมไม่ได้
เราต้องกลับไปเอาเพชรเราคืน ทั้งตัวไม่มีอะไรเลยื
อ ม
โอเคครับมีทองอยู่สิบละที่บ้าน
โอเคเฮ้ยระวังนั่นไงเดี๋ยวนะโอโอเคจัดมาได้จัดมาได้
อุ้ย
เผื่อสำหรับใครจะ
อุ้ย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 
แลกกันไปในนั่นไป
โอเคไอ้นี่มึงมึงมึงมามึงมาไม่ตกวะเฮ้ยมึงไม่ตกวะโอ้โหอย่างโกง
เกือบไปแล้วผมเกือบขุดแล้ว
มันโกงหรือมันเก่งวะ <laughs> โอเคยอมรับยอมรับเอ้ยมึงเก่งละ
เก่งแล้วมันโกง
กล้าเก่งกับเราเหรอได้
จัดแล้วล่ะ
เก่งนักใช่ไหม ทำไมจุดเกิด
ไม่มีใครใช้ทองใช่ไหมผมใช้เลยนะ
เอ้าไอ้เขียวไอ้
อัปเกรดชุดก่อน
นะครับ
ไอ้เขียวแม่งเถื่อนมากอะแม่งปาเพชรลงลงเหว
อืม
ขอเพชรลงเหว
ก็แบบมันต้องสู้กับผมไงถ้าเกิดมันตายมันมันก็เสียเพชร
อืมอืมโอ้โหเอาดาบมาหวดหน้าหวดหน้าหน้าหน้าโอ้โห
อ๋อ พี่อัพชุดเป็น protection เลยนะ
เอ
โอเคเรียบร้อย
อ่าโอเค
คนอื่นเขาบูเอาบูเอาเรานี่ฟาร์มสบายเลย
เหลืองมาฐานตัวหนึ่งครับ
เฮ้ยไอ้เขียวมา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 
เฮ้ย
ผมทำการป้องกันเอาเดี๋ยวตีมันไม่โดนโอ้เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเหลือง <laughs> เหลืองทีมตัวเองเอากูเมา
เขียวตายหนึ่งครับเขียวตายหนึ่งครับเขียวตายไปแล้วที่มาทาน
เย้
เจอ combo เข้าไปฮะ combo คนจอย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทำไมผมเมาทีมตัวเองครับผมนึกว่าเหลืองทีมคนอื่นเมื่อ
เหลืองทีมเราพี่
เมื่อกี้เราอยู่ทีม
ทีเย็นนะ ก็อยู่ทีมแดง
ก็ <laughs> เลยเมาไง ทุบไม่ให้ไปเลยใช่ไหม
เมื่อกี้เราอยู่เขียวฮะก่อนหน้านี้อยู่แดง
ฮึบโอดไม่ได้
แลกขอแลกกันหน่อยนะ
โถ่เอ้ยโคตรเซ็ง
แลกก่อนหน่อยนะ
รอเกิดไปครับ เอาน้ำเงินระเบิดแล้วนะครับเตียงโดนทุบแล้ว
โอเคอะแปลว่าเมื่อกี้โดนสีอะไรทุบวะ
เงินระเบิดไปแล้ว
น่าจะสีแดงนะครับ
เช็คแป๊บหนึ่งนะครับโดนสี อะไรไม่รู้ไม่มีบอก
อะไรไม่รู้
ไม่มีบอก
โอเคโอเคสีเขียวน่าจะเกรียนได้นะนะผมพยายามเกรียนให้ถึงที่สุดครับ
เดี๋ยว
ไม่ว่ามันจะอุดขุดด้วยอะไรผมจะไปเกรียน
เตะ เตะไปกับผมเลยว่ะพี่เตะ
เนี่ย โอเคผมเนียนละ
ไปเดี๋ยวผมไปเดี๋ยว ไปไปนะ
มันมีแจ้งเตือนไหมครับแบบเราทุบเตียงมันแล้วมันรู้ว่าเรากำลังทุบไม่มีนะ
ไม่แจ้งครับแจ้งแจ้งแจ้งเมื่อกี้ตอนที่เตียงเราโดนทุบเรามันมีแจ้งอยู่ที่หน้าจอฮะ
ไม่มีพี่
อ๋อไม่ไม่หมายถึงตอนผมกำลังบุกไม่มีนะ
ไม่มีครับไม่มี
ผมกำลังเนียนผม
ต้องต้องโดนต้องเตียงโดนทุบไปก่อน
อ่ากำลังเนียน
เฮ้ยมันสีมันสีมันสี สีนั้นกำลังมาบ้านเราหรือเปล่า
กำลังเนียน เฮ้ยมันได้ยินเสียงขุดไหมวะ
เกี่ยวมัน
ไม่ได้ยินนะไม่ได้ยินนะโอเคผมเนียนครับผมบอกเลย อะมึงไปไปเออโอเคไปให้หมดเดี๋ยวผมทุบเตียงมาแล้วครับกันฐานไว้นะ
เฮ้ยโอ้โห
โอเคฮะกันอยู่ครับ
โอเค
โอเคผมโอ้โหใช้ pickaxe ขุดไม้เลย
เฮ้ยเขียว เขียวมาเขียวมา
มาเหรอ
ไม่ทันโทษครับ
โอ้โห เวนเอ้ย
มันมาโผล่มาพอดี
เตียงมันก็พังครับเตียงมันก็พังโอเคกูกลับแล้วเงยกูกลับแล้ว
อุ้ยเขียวบุก
เริ่มเลยมาตาย
โอเคโอเคโอเค
โอเคเรียบร้อย
เตียงเขียวก็พังครับเตียงเขียวก็พังอย่าไปตื่น
เดี๋ยวเหลือตัวเดียว
เอาเลยครับ
โอเคเตียงเขียวก็พัง
เรียบร้อยเขียวเหลือตัวเดียวครับ
โอ
เยี่ยมเตียงเราก็พังเนี่ยชิบหายแล้ว
้
เพชรได้เพชรมาสองเม็ดอะได้เพชรมาสองเม็ด
เก็บไปได้ก่อนนะพี่
โอเคโอเคโอ้โหกลับแล้วกลับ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 โอ้โหเดี๋ยวมึงอย่าตามกูสิเพื่อน
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เต้กลับมาที่นั่นเถอะนะ
โอเคโอเคกลับแล้วกลับแล้วโอ้โหเชียด
เอาให้รอด
โอเคไม่มีใครตามเยี่ยม
โอเคฮะ ไม่มีใครตามครับ เยี่ยมไปเลย โอเคกำลังมองให้อยู่ เอ้ย เดี๋ยวผมปรับ render distance เยอะๆก่อน
อ๋อ
ปรับให้กลับเป็นปกติครับ
เหลือแต่เตียงแดงที่ไม่พังนี่ไหม
โอเค แดงฟาร์มสบายเหมือนกันครับ แดงฟาร์มอ๋อ
เต้มีนี่นั่นไหม
โอเค เข้าใจละ เขียวมาตัวหนึ่งครับ
เฮ้ยเขียวมาครับ
เขียวมาครับ มันมาดัก
อ๋ออยากได้ธนูยิงมันวะครับจะว่าไป
กัน ทางหรือเปล่า โอ้ ผมไปไม่ไม่กล้าไปเหมือนกัน ตอนแรกเห็นเขียวมาลืมไปว่าเตียงเราแตก
ใจเย็นนะเอ้ยตอนนี้บ้านเรามี hill pot นะพี่
ฮะ
hill pot ผมสร้างไว้มาเป็นแบบว่าเหมือนแบบ
เฮ้ยมันมาถึงแล้วครับมันมาถึงแล้วเอามันเอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่รู้ว่าเตียงเราพังมันจะขุด
โอเค อ้าว
ใจเย็นนะ
ต่อ
อ้าวเราก็ปิดต่อดิ <laughs> ตอนแรกผมก็คิดว่าจะไม่มีคนหลงนะ
โอ้โห
มันหลงเหรอ
ครับ
ผมเห็นว่าเตียงเราพังไง แล้วผมก็เลยเอาไปปิดอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะแบบ
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แดงไม่เอาอะครับ
พี่แดง
อู้
แดงมันเอาเรื่องครับ มันมันซ่าครับ มันซ่า
โอ้โห
สู้เนี่ยมันสู้
เกาะมันดูดิ โหดกันทั้งนั้น
ไม่ฮะเรา
ก่อนเราล่ะ
มีทองสักหน่อยไหมครับผมอยากทำธนูมากธนูมันต้องการสิบ
สู้ได้ฮะ มีครับมีสาม
พี่
สองนี่มา
ผมมีอยู่ห้าพี่ข้างหลังอะ
เอาตามสบายนะ เดี๋ยวผมบุกเลยแล้วกัน
โอเคขอบคุณครับ
เอ๊ะ หน้าค่าเขียวมากเลย
โอเค
กลัวตกเนี่ย
เดี๋ยวโอเคผมได้ธนูแล้วเดี๋ยวผมลองยิงมันก่อนอย่าเพิ่ง
เห็นนะ ไอพี่มันมี stick stick of truth stick of truth
ระวังนะ ระวังนะระวังเดี๋ยวผมเอาโอ้เดี๋ยวแดงมึงเอาเหรอฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ
ก่อน เอาดาบกันดีกว่า
ตูมเอาเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
อุ้ย เกือบตก
เอ้ยทำไมยิงมันไม่โดนวะเอ้ยแดงบุกฐานครับแดงบุกฐานเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย มีคน add เพื่อนมา
เตียงกูพังแล้วมึงอะไรเนี่ยแดง
นี่กู
ก็บอกแล้วมันหลอกได้
ไอ้บ้า
โคตรจะหลอกโคตรจะหลอกโคตรเนียนอะบอกเลย
เนียน
<laughs> บอกแล้วมันหลอกได้
เฮ้ย นี่ไงล่ะตายเป็นเขียวเอ้ย
เมื่อกี้เอ่อ สีเขียว ไอตัวคิงวานาดิตมัน add เพื่อนมาครับ
โอเคครับเขียวตายหาแล้วครับ
เขา add ใครไปหรือเปล่า
ไม่ได้ผมอะผมแอดผมกับพี่เต้แอดไม่ได้ไงเป็น วาย ที
อ๋อ โอเคครับ
มันว่าเราโหดครับมันก็เลยแอดมาน่า
แปลว่า add ผมคนเดียวสงสัยมันมันแค้นนะครับ โดนโดนโดนฆ่าไปสองตา
อืมมัน
แฟนฝังหุ่น
นี่มันแค้นหรือมันว่าเราโหดมันอยากเล่นด้วยอ่ะไม่ใช่ละ
อ้าว นี่เขียวหมดแล้วเหรอ ตอนนี้ก็เหลือแค่
เดี๋ยว
โอ้ย
ตอนนี้
สีเรากับแดง
เต้ไม่ตายใช่ไหม
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตายครับไม่ตาย
ว่านะ ผมว่านะ
ครับ
ถอยก่อนก็ได้ครับ เราฟาร์มเพชรก่อนดีกว่าผมว่า
ครับ
ไม่ลืมไปตอนนี้เหลือสีเรากับสีมันนะครับ
ใช่ครับ
ใช่เขียวตายแล้วครับ
มันเลย target เรารัวๆเลยครับ
เตียงเรายังไม่โดนทุบเนาะ
ยิงไปโอ้โหไม่โดนเหลืออีกดอกนึง
เตียงเรายังไม่โดนทุบครับ
เรายังไม่โดนทุบเนาะ
อืมล่วงหนึ่งครับค่าศึกล่วงหนึ่ง
ดังนั้นเราปิดให้หนากว่าเดิมครับ
โอเคมันหลุดเหลือหนึ่งคนครับ
แล้วก็พยายามอย่าให้อุ้ย
เฮ้ยพี่อุดก่อนพี่อุดก่อนพี่อุดก่อน ไอ้ตัวนี้มันฉลาดว่ะ
เรียบร้อยฮะ ตายละ
โอเคโอเคเดี๋ยวผมทำลูกธนูยิงต่อต้านพวกสารเลวนั้น
ปึ๊บ
โอเคฮะ ได้เพชรมาเอ้ยได้ ทองหนึ่งก้อน
ปึ๊บ
โอ้ยผมไม่กล้าไปกลางเลยว่า
ก็ไม่กล้าไปไหมฮะ ทองสามก้อนอยู่ในกล่องนะครับ เดี๋ยวไปกลางเองก็ได้
โอเคครับ
เดี๋ยวผมไปเอง ไม่น่าจะมีคนอยู่นะ
ระวังนะครับ จะว่าไปทางออกฐานแดงมันมีที่เดียวใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมไปดักมันได้นี่หว่าเฮ้ยเอาธนูไปดักมันเลย
เอ่อแดงไม่มี ใช่ครับมีทางเดียว
ไม่ให้มันออกฐาน
ใช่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  เฮ้ย มันมาหาผมว่ะ
เดี๋ยวนะผมอยู่ฐานเขียวอยู่ครับตอนนี้ โอเคโอเค
เอ้ยมันตีถึงว่ะเฮ้ย
โอ้โหเดี๋ยวแป๊บแป๊บ
เอาเรื่องว่ะ
พี่ไหวป่ะไหวป่ะ
ตายไปหนึ่งครับแดงตายไปหนึ่งครับ
หนีขึ้นหนีก่อนหนีก่อนแอบก่อน
โอเคผมฆ่าแดงตายไปหนึ่งตัวแล้ว
เยี่ยมครับ
เดี๋ยวผมอัปเกรดเรื่อยๆนะ
มันเกิดมาใหม่ละ
อ่ะฮะเดี๋ยวแป๊บโอ้โหอย่า
มันตีถึงได้ไงวะสี่บล็อกห้าบล็อกเนี่ย
เราอย่าเพิ่ง
ต่อ
ต้องอัปเกรด
ตายนะครับ
อุตส่าห์ต่อบล็อกขึ้นซะสูงเลย
เรื่อยๆเลย แหกหรือไม่มันอาจจะแหลกก็ได้
น่าจะแหลกครับน่าใช่ เอ้ยแต่ต่อบล็อกมันไม่น่าจะแหลกนะ อุ้ย
แดงแม่งเอาอย่างนี้ละกันนะคิดว่าพี่ไม่มีธนูเดี๋ยวมาซ่ากับพี่นะหนู
อุ้ยผมตาย โอ้โหตอนนี้ผมตายฮะ โอเคผมตายแล้วครับพอดีว่าเมื่อกี้โดน
อ๋อ
มันตบตกจากที่สูงแล้วก็ตบซ้ำ
สองคนแล้วพี่
โอ้โห ชิปหายแล้ว
อ่ะ ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยสีสีแดงมาหาเรามันจะมาทุบเตียงเราสีแดงจะทุบเตียงเรา
ยังจะมาทุบเตียงเราอีกเหรอ
เออให้มันมาเถอะทั้งนั้น
แดงมันจะมาทุบเตียงเรา
เออมันคงรู้แล้วว่าเตียงเราแม่งพัง
แดงจะมาทุบเตียงเราไม่ได้นะ
อย่างนี้ก็เนียนแหละมันไม่ได้ดูข้างๆเลยแหละ ไอ้บ้า
ผมว่าฟัง
ไม่น่าจะได้ดูครับเหมือนมันยังไม่ชินหรือเปล่าครับ
เอ้ย
ไปแล้วไปไปไปไม่ทันละ
เป้งเต็มหน้า
ล่วงไปหนึ่งครับ
เดี๋ยวให้ผมได้ถือธนู
ผมว่าเมื่อกี้น่าจะวิ่งไปเลยนะไม่น่าจะยิง
โคนโห
เพราะว่ามันไปฐานเราหมดเลยไง เราไป ตุ๋ยไอ้นั่นมันได้ตุ๋ยเตียง
เอ่อเดี๋ยวถ้าเกิดมันตายแล้วมันเกิดอยู่ฐานเดี๋ยวผมไปฟาร์มของ
ตอนนี้ฐานสองตัวครับ ไม่มีใครอยู่ตรงเพชรฐานมันเลย
โอเคเล็งแล้วก็ยิง
โอเคมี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 
ไม่โดนวะเฮ้ย
เอ้ยเฉียด ระวังไหมครับ
โอเครับทราบ
มันมาแล้วมันมาแล้วยิงธนูไป
ไม่โดนวะเฮ้ยเอาจิบหายละนี่ไงเต็มหน้ามึงตกไปหนูแม
เอ้ยเฉียด เอ้ยโดนโดนโดนล่วงครับล่วง ไปดักเพชรเลยครับไปดักเพชรเลย
่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
เอ้ยมีเอ่อแดงฟาร์มฐานเราอยู่ตัวหนึ่งครับ
มันยังอยู่ได้ล่ะ
ใช่ครับ เราไปมันไปดีกว่า น่าจะมาดักตรงเพชรมันนะ ได้อยู่แหละตรงนี้ยิงยิงให้มันล่วง
อ่าผมว่าตรงนั้นมันไม่น่าเหมาะโอ้โหกางเกงเพชรเดี๋ยวมึงโหดไปไหน
ก็ฟาร์มยาวๆนะ
มึงโหดไปไหน
ล่วงไปแล้ว
โอ้เดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์ก่อนดีกว่า
น่าสงสารฮะ เฮ้ยโอ้โหเตียงมันโหดมากครับ
ไม่เป็นไรครับ
เตียงมันเอ่อ obsidian ครับ
เราต้องของตันนะโอ้โห
เตียงมัน obsidian ครับ
obsidian
โอ้ไม่กูเน็ตมันฟาร์มตั้งแต่ตอนนั้นเลยนี่มาบ้าเอ้ย
เราต้องใช้วิธีการแผนโจรแล้วล่ะ
น่าจะทุบยากครับ <laughs> ต้องทุบด้านบนอันหนึ่งไม่ด้านด้านล่างอ่ะ
นั่นแหละครับ ไม่โดนเลย
ต้องรอจังหวะที่แบบมันไม่อยู่ครับ หาน่าจะหายากแล้วจังหวะจังหวะไม่อยู่
นี่ไงอ๋อเดี๋ยวมันไม่ตกโอชิปหายแล้ว โอ้โหแม่งมาไม่ใช่หนึ่งแต่ถึงสองโอ้โหชิบหายผมโดนลุมครับจังหวะนี้ผมโดนลุมเอื้อ
ว่ายากแล้วครับ
ไหวไหมพี่เต้พี่เต้ไหวไหม
เอื้อเอื้อโอ้โหจะตายจะตาย
พี่เต้ไหวไหม
ไม่น่ารอดครับ
เฮ้ยไม่รอดเลย
มัน speed มันเพิ่ม speed
อือหื
นี่แหละคือเหลือ just only me ใช่ไหม
อ
แล้ว
เตียงพังผมบอกเลยไม่ เหลือ
อ้าว
just only
อะไรแล้ว
เหรอม่อนยังเหลือ
me
อ่ะคิดว่าม่อนตายแล้ว
อยู่ ยังคงหายใจ ไม่ตายยังไม่ตาย
เอาแปลว่าเมื่อกี้พี่ซูมมาแปลว่ามอนใช่ไหมคิดว่าสีแดงเพราะเห็นสีแดงวิ่งมาฐานเราตัวหนึ่งแล้วก็วิ่งมาแล้ว
โอเคยิงมาเลยอืม
ยังไม่โดน
อืมโอ้โห นี่นี่ได้อยู่ได้อยู่โอเคโอ้โหเก่งเพชร
<laughs> ล่วงหน้าฐาน เฮ้ยตัวเพชรมาครับตัวเพชรมา
แต่กางเกงไอ้ดาบมันกากดาบมันกากเอามันเลย โอ้ดาบมันไอ้ดาบกากเออ้
โอ
โอ้เยี่ยมไปเลยครับ
อืม
โคตรบวกอะไอ้มันไงผมบวกของจนแบบ ได้ไอ้พวกนี้มันเอาของไอ้พวกนี้มันให้ของมันเอาของมาให้ผมนี่ว่า โคตรดีอะ
<laughs> ให้ให้ให้แค่ตัวเดียวเองนี่ อีกตัวหนึ่งอีกตัว
ให้สองตัวพี่ตัวหนึ่งให้เหล็ก
อีกตัวหนึ่งมันล่วงไม่ใช่เหรอ
เออใช่ตัวหนึ่งมันร่วง
อือฮึ
ได้โคนมหาเหล็กมา
โอ้โหเตียงมึงคุมด้วยอะไรแล้วจะทุบได้ยังไง
หมายว่าคนมหาเหล็ก คนมหาเหล็กต้องเอาไปทำอะไรครับคุณรู้ไหม รู้ไหมว่าคนมหาเหล็กเอาไปทำอะไร
ฮะ โคตรมหาเหล็กไว้เอ่อ
เหล็กเยอะ เอาไปทำสิ่งนี้ไงยิงไปเลย
<laughs> ไม่โดน
อืม
ก็จะเฟล
เฮ้ยมันมันกำลังต่อมาเพชรอะ
นี่ไง เพชรกูไม่เอาสิ ใจเย็นนะ
ต่อมาแล้วมันต่อมาแล้วมันมาต่อแล้ว ยิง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 ให้มันล่วงยิงให้มันล่วง
โอเค แดงรู้สึกจะเหลือสองโอ้โหไม่น่าไม่น่ารีบเลย
ล่วงครับผม เอ่อ
มาพร้อมกันสองคนถ้าผมผมนึกว่ามันเหลือสามไงแต่มันเหลือสองโอเค
ผมว่า
เออเรือเออแดงออกไปตัวหนึ่งว่ะ
เออมัน
เออเพิ่งรู้ว่าแดงออกไปตัวหนึ่ง
ไม่มี บอกอะไรเลย
มันคงขี้เกียจเล่นแล้วก็แบบกอดดีกว่า
น่าจะเน็ตหลุดเลยอะไรสักอย่างหรือเปล่า ไม่ก็ อาจอาจจะเดินมาถึงว่า
ถ้าผมรู้ว่ามันเหลือสองเนี่ย
ไปล้างจานอะไรเงี้ย
ล้าง เฮ้ยมีคนมาหรือเปล่า เย็นไว้ก่อนนะ
ใช่ใช่กำลังต่อมาครับ
ไม่มีครับไม่ เอ่อต่อมาเอาเพชรอะใช่มีคนมาต่อต่อเอาเพชร
อ๋อเพชรเหรอ
มา
ผม
ใกล้ถึงแล้ว
ยึดเพชรฮะยึดเพชรละ
อีกนิดเดียว
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ยึดเพชรไปละ
อ่า
ยึดเพชรไปแล้วมันยึดเพชรไปแล้วระวังด้วย
รอมเลยอืม <laughs> เออมันไม่ตกอือนั่นแหละอืมอืมเรียบร้อย
<laughs> โบสแปม
ยังโหด
ไปแล้วไป
โอ้
ดักหน้าฐานมันเอ้ยตัวหนึ่งมันฟาร์มชิวว่ะ มันไม่สนใจอย่างอื่นเลย
นะ
ฟาร์มอย่างเดียวเลย
เออบัตรทำให้ผมลืมแลกสิ่งนี้เลยอ่ะผมต้องแลกตัวนี้ก่อนพี่
มันมีแต่ดาบหินถ้าเกิดเราโหดกันน่าจะโอเคมาก
อ๋อเอ้ยเหมือนมันมาด้วยกันครับสองตัวนี้เพราะว่ามันโยนดาบให้กัน น่าจะมาด้วยกันพอเพื่อนตายทีหนึ่งมันก็โยนดาบให้เลย
อ่ะฮะแอบอยู่ตรงนั้นแหละ
มันดักอยู่ครับมันแอบอยู่
โอเค
ไปแล้วมอนโอ้โหไม่ไปว่ะ
ยิงอะไรมา
เอากลับไป
มัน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 วิ่งมา อ่ะ อ่ะโดนอะไรวะ
เฮ้ยมันโง่ตกหลุมมันมีหลุมอยู่
อ๋อเหรอ
มันอย่างที่โง่อย่างหมาแป๊บนึงนะผมแลกสิ่งสุดยอดก่อนนี่เลยมาเลยลูกพ่อ
เดินกากหรือเดินกาก
จงออกมาเอามันหายไปลูกลูก
อะไรวะ
นี่ผมเอานี่มาเลยจงออกมา
อ๋อกันฐาน
ใช่กันฐาน
โอเค
<laughs> เออว่ะน่าเอาไว้กันฐานเนาะมันใช้เท่าไหร่อ่ะ
ร้อยห้าสิบพี่ ร้อยห้าสิบเหล็ก
ร้อยห้าสิบเอ้ยแป๊บเดียวเอง
โอ้โห iron golem ด้วยโอ้เพิ่งรู้
เอ้ยไว้คลิปคลิปคลิปหน้าแล้วกัน
โอเคครับจัดไป
<laughs> รอบหน้าก็ อ่ะรู้วิธีแล้วรู้วิธีกันฐานเวลาเราไม่อยู่แล้ว
อ่าสีนั้นมาครับข้ามเลย เอ่อยิงมันโอ้โหมันยิงเราไม่ใช่เรายิงมัน อืมเดี๋ยว
เอ้ยมันยิง iron golem เรา
ตัวหนึ่งยิงให้ตัวหนึ่งมาครับแม่งทีมเวิร์ก โอเคโอ้เรื่องมันเหลือเจ็ด
เลือดเหลือเจ็ดฮะ
ตาย
เรียบร้อยโอเค
ฟันนัดเดียวโอ้โหคนโหดเฮ้ยผมตก
โอ้ iron ไอ้ golem ตายโอ้โหน่าสงสาร golem โดนยิงตาย
ธนูมันก็ธนูกากๆนะ iron golem ตายเร็วจังวะ
เอ่อยิงไปโดนประมาณสามนัดครับ สามหรือสี่นี่แหละน่าจะใช่ประมาณนั้น
สามนัด ผมว่ามันก็เยอะอยู่มันก็น้อยอยู่นะสำหรับ
ว่า เราต้อง
iron golem
หาวิธีชนะแล้ว
บอกทีว่าเราจะแพ้ใช่ไหม
เราไม่พูดเป็นลางสิเราต้องแบบชนะแน่นอน มาเอามาเอามา
ไอ iron golem เรามีกี่ตัวก็ได้ใช่ไหมครับแล้วมันไม่เดินตกนะ
เดินตกพี่
อ้าวเดินตกทำกำแพง
น้อง ระวังไว้
ผม
ให้มัน
กันมันเดินตก
ผมเกลียดชัยชนะ
หืม
โอเค เดี๋ยวเราจะชนะให้ดู
อ่าเขาบอกว่าเกลียดอย่างไรได้อย่างนั้นเนี่ยดังนั้นเราต้องเกลียดชัยชนะ
โอเค
นี่ผมเห็นมันวาร์ปใช่ไหม
นี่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 เฮ้ยดาบหมดกว่ามีสิทธิ์มากกว่า
โอเคฮะ โอเคอีกตัวหนึ่งไม่ค่อยโหด
โอเค
แล้วก็ของมันก็เริ่มหมดแล้วครับเพราะว่ามันเป็นดาบเหล็กแล้วไอ้ดาบหินแล้ว
นะ
รู้สึกว่า emerald ตรงกลางจะเยอะนะ
ไม่ใช่ดาบเหล็ก
มาฟาร์มได้
เยอะพอดูเลยแหละ
เป็นกอกเป็นกำ
แต่เราจะไปกันยังไงแค่นั้นแหละ ถ้าไปอาจจะมีสิทธิ์ เสียชีวิตได้
หัวร่วงนี่สิ หัวร่วงเลย มีวิธีนะ แต่ผมต้องใช้วิธี ให้เป็นประโยชน์ที่สุด
ตอนนี้มันอยู่ฐานสองคนครับ
การสองคนโอเค
นะ
ผมกลัวตอนเราไปเก็บ
ว่านะ
emerald นะมันมาสองคนแบบผม
คือต่อให้เราไปต่อให้เราไปฐานมันได้เราก็จะพังฐานมันยังไงอะไอตัวลูกระเบิดมันสามารถได้ปะ
โอเคถึงละถึงละรู้เลยว่าต้องทำไง
เอ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ขอร้องอ่ะโอ้โ
โอ้โห
โอ้โหไม่เป็นไรฮะจีจีไป
ห โคตรเฟล
โอเค
อืม
เย้
โอเคครับนะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะอ่าลิงก์ของคนที่เล่นอยู่กับผมนะครับก็อยู่ด้านล่าง description นี้นะฮะก็ไปกดติดตามกันได้เนาะ โอเคเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับผม
ครับ